เอาละครับเพื่อนๆวันนี้ มีเสียงเรียกเข้านะครับตอน4 โมงเย็น โอ้โห เคยมาหาแล้วนะครับตรงนี้ ส่องกล้องยังไม่เจอครับตอนนั้นใบไม้ถ้าจะยังเยอะอยู่ ก็สูงสักประมาณ10 เมตรได้ครับ ต้นนะครับ ตอนนี้ก็4 โมงครึ่งแล้ว ต้องรีบทำเวลาครับฝนน้ำก็อุ่มๆอยู่แต่ว่าไม่รู้มีน้ำหรือเปล่านะครับ หลังน่าจะกำลังเต็มนะครับ กำลังสวยเลยครับ ตรงนี้ ก็ พักเหนื่อยสักครู่ นี่มันกลางเขานะครับเพื่อนๆจะบอกว่าอยู่ข้างทาง โอ้ยเหนื่อย <laughs> ทำครบมาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ครบวันนี้ก็ครบใบปาล์มนะครับ แต่ข้างล่างนี่ก็ต้องเดี๋ยว เคลียร์กันไฟสักหน่อยครับกันร่วง เดี๋ยวจะไม่ทัน ก็ผู้นำทางนะครับ ผ่านศักนะครับ ผ่านศักนักล่าเห็ดโขนนะครับ ตอนนี้ก็หันมาพึ่งมั่งแล้ว เพราะว่าไม่มีงานครับ ตอนนี้เดี๋ยวผ่านโทนก็มีคู่แข่งอีกหลายคนครับ ก็ มาลุ้นกันนะครับนี่อยู่กลางเขานะครับ <laughs> เหนื่อยเลยไปครับเดี๋ยวตอกถอย รถก็ดูเนอะ <laughs> ลนก็ดูดูบ้างเนอะ ไปนะครับ เดี๋ยวถ้าข้างบนถ่ายได้ผมก็จะถ่ายให้ดูนะครับเพื่อนๆ แต่ถ้าถ่ายไม่ได้ก็สุดวิสัยนะครับ ต้นอะไรเนี่ยตัก
ไม่หลาย
ไม้หลาย
เออ เหนียว งานด่วนงานด่วน มาตีตีซะพรุ่งนี้กูได้ทำงานไง
อ้าวชิบหายแล้วครบไม่ได้เอาขึ้นมา
โอ้
เวนไอ้เหี้ย
โอ้ตายแล้วมึง
เอ้ย
โอ้ย
เลวจริงๆ
ผ่านโทนครบแมวขึ้นอย่าเพิ่งตัดเด้อตอนนี้เด้อ
รีบจัดรีบจัดโอ้
ผ่านโถนนี่เว้ย
ตายห่ากู
เสียชื่อหมดเลย
ตีเพิ่งจะลง
ไปเช็คไม่เจอแถมยังหาครบไม่เจอ
นี่นะครับ ชมวิว ชมรังผึ้ง ชมผึ้งไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆนู่นนะครับท่ามกลางภูเขานะครับ ล้อมรอบให้ดูวิวเสร็จสับเรียบร้อยเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผ่านโทนจะขึ้นจัดการแล้ว ก็ไม่ได้ตั้งกล้องนะครับ หรือว่าจะตั้งดี ตั้งมันก็สั่นแหละ ก็ เนี่ยครับ รัง เอาครับลีลามากเดี๋ยวเพิ่งดูน้ำหวานครับ ไม่พูดมากตั้งกล้องเลยดีป่ะ ครับ ก็ขึ้นมาถึงต้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูนะครับ หัวน้ำนะครับ สวยนะครับ ก็ เหมือนเดิมนะครับตั้งกล้องไม่ได้หลังประมาณ เมตรฟ้าครับเมตร20เมตร30แล้วหลังนี้ ก็ได้แค่นี้นะครับ โอ้ โดนหลายตัวแล้วเหมือนกันครับเพื่อนๆ ลีลามากไม่ได้ครับ <laughs> เดี๋ยวโดนเล่น ต้องรีบทำเวลานะครับ ใกล้จะมืดด้วยถุงก็มี2 ใบแค่นั้นเอง ขอขึ้นข้างบนดีกว่าครับ ต้องขอขึ้นข้างบนนะครับ อยู่ข้างล่างไม่ได้นะครับ ข้างล่างเราทำอะไรไม่ถนัด จะได้ท่านี้นะครับ เพื่อนๆบังไม่บังไม่รู้ เอารู้ว่าปัญหา อย่าตัดชิ้นใหญ่เกิน โอ้รอดตรงนี้ไม่ได้ โอ้ ครับ แต่ท่านี้นะครับปลูกที่ตอนนะครับ โอ้ เกสรนะครับโอ้โหน้ำ ตายตายตาย ถุงจะรั่วเนอะ ไอเดียวนี่เนอะ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ จะรั่วเนอะคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลงก่อนนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันข้างล่างครับไปอัปเดตกันอีกทีหนึ่ง ว่าเราจะได้อะไรไหม ก็เหนื่อยนะครับ ชมบรรยากาศอีกทีนะครับ นะครับรังผึ้ง เป็นไงบ้างครับ นี่อีกหน่อยก็ยอดเข่าแล้วนะครับเนี่ย น้อยก็ยอดเข่าแล้ว ก็ผ่านโทนก็ต้องขอตัวลงนะครับ เปลี่ยนกันครับ แย่เหมือนกันครับ ล้นเป้ <laughs> ตัวอ่อนยัดถุงยัดเท่าไรก็ยัดไม่เข้าครับโอ้โห แย่เลยครับ ไปครับลง เดี๋ยวเดินลงไปอีกนะครับประมาณ50 เมตรกว่าจะถึงถางนะครับ